ใช่
เอายกเวทีให้พี่ปายเลยดีกว่า ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ยกให้
มันหนักนะ มันหนักนะ มันจะยกไหวเหรอ มีผู้หญิงร่างเล็ก ๆ เนี่ย
อุ้ยเป็นผู้หญิง ผู้หญิง
ไม่หมายถึงน้องๆเนี่ยแหละ มันจะมายกเวทีพี่เนี่ย
เปลี่ยนเรื่องเก่งที่หนึ่ง
เด็กน้อยพวกนี้มันมาฆ่ากูหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอเค ขอหัวใจรัวๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆ แก๊งเคฟด้วยนะครับ แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราจะได้พบและสัมผัส กับแก๊งมหันตภัย แก๊งจังไรไฟไหม้ แก๊งนี้คือแก๊งในตำนาน ที่เขาเล่าขานกันมา จากอดีตสู่ปัจจุบัน ความยืนหนึ่งของเขานี้ไม่มีใครเทียบเท่าได้ ขอเสียงปรบมือให้กับแก๊งอามิโก
หยุด พี่ปายหยุดก่อน กูรู้ว่ามันจะพูดอะไร หมอลำโบราณนี่เดี๋ยวมันทำกูว่าทวง
อยากบอกฮักอ้ายกะเฮ็ดบ่ได้
ยามคิดฮอด
ได้แค่คิด อยากเว้านำสักคำแต่อ้ายก็บ่มีเสียง
มันผิด ผู้บ่าวเก่า
อยากหอมแก้มก็ได้แค่แนมเป็นสายตา น้ำมันไหลออกตาย้อนว่าฐานะบ่คือเก่า อ้ายนั้นเป็นทุกข์โตน้องเป็นสุขคือกันกับเขา กับ
ผู้บ่าวใหม่
ป้า
พอแล้ว พอแล้ว เอ้ย มาดู
เฮ้